อย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลานะครับ บางคนเนี่ยเป็น 6 เดือน 1 ปีหรือ 2 ปีนะครับ คุณจะไปแลกกับ 10 ปีเหรอครับ มันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนนนี่มีเรื่องเล่า เจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับ วันนี้ครับผมนำ5ข้อที่ควรรู้สำหรับการหนีทหารมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับ เอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรารับชมกันครับ ไปเลย ข้อแรกครับ คนนะครับที่หนีทหารนะครับผม คุณจะต้องหนีคดีความ 10 ปีเลยนะครับเพิ่งดีใจนะครับ แค่ว่า 10 ปีเนี่ยมันไม่ได้ไวเลย ถ้าเทียบกับแค่คุณต้องเข้าไปแค่ 6 เดือน 1 ปีหรือ 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอย่าเอาเวลามาแลกกับเวลานะครับ สมมุตินะครับว่าคุณมีเรื่องกับคนอื่นนะครับ แล้วเขาคนนั้นน่ะเป็นคู่อริคุณใช่ไหมสมมุติว่าเขาอยู่ใกล้บ้านคุณนะครับเขาสามารถแจ้งจับคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับที่ อย่าหนีเลยนะครับ ข้อ 2 ครับ ถ้าคุณทำความผิดอื่นนะครับ อย่างเช่น คุณไปลักทรัพย์นะครับ คดียาเสพติดอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวก อะไรอะขายยาอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าคุณติด 10 ปีนะครับ คุณจะต้องบวกของทหารไปด้วยนะครับ เป็นของแถมนะ <laughs> อีก 5 ปีนะครับ ก็ เราไปดูข้อที่ 3 กันนะครับ 3 ครับ เป็นคดีอาญาตลอดชีวิตนะครับโอ้ นะครับผมเวลาไปสมัครงานของภาครัฐเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้เพราะเขาไม่ต้อนรับนะครับผม ไปดูข้อ 4 กัน ข้อ 4 ครับ ไม่มีทางนะครับที่จะได้สมุดสด8นะครับ สมุดสด8เนี่ย เวลาที่เราจะไปสมัครงานเนี่ย เราต้องพกไปเนาะ ถ้าเราไม่มีเนี่ย สมมุติว่า เราผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ เราผ่านเกณฑ์ทหารใช่ไหม เราก็จะได้สมุดสด8มา แต่ถ้าคนที่เขาหนีทหารน่ะเขาจะไม่ได้นะครับ เวลาไปสมัครงานเขาก็จะไม่ได้สมัครนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 5 กัน ข้อที่ 5 ครับ ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ได้เลยทุกคนสงสัยไหมครับว่าทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันสำคัญมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูสิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ครับ 1นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น อันนี้ยังชิวๆเบสิกใช่ไหมแต่2ครับ เมื่อแฟนคุณมีลูกนะครับ แฟนของคุณมีลูกเขาก็ต้องเซ็นว่าแม่ใช่ไหม แต่นะครับ คุณจะเซ็นคำว่าพ่อของลูกไม่ได้นะครับเวลาลูกคุณเกิดมาเนี่ย ลูกคุณต้องการพ่อเนี่ยคุณก็เป็นให้ไม่ได้นะครับ เวลาจะไปเข้าเรียนเข้าอะไรเงี้ย ไม่มีชื่อพ่ออ่ะ มันก็ทำไม่ได้นะครับต่อไปครับทำบัตรประชาชนไม่ได้ นะครับ ถ้าคุณไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยคุณก็เหมือนเป็นคนเถื่อนดีๆนี่เองคุณก็ไม่ต่างกับพม่าแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าหนีนะข้อนี้สำคัญครับ รับมรดกไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราเซ็นชื่อไม่ได้ไง ถึงแม้ว่าคุณจะไปเปลี่ยนจะไปปลอมจะไปแปลงอะไรทั้งเนี้ย มันไม่สามารถเซ็นได้อยู่แล้วนะครับก็ สำหรับใครที่รวยนะครับสมมตินะมีมรดกนะ ทางบ้านจะให้มรดกเรานะครับแต่ว่าเราดันเซ็นไม่ได้นะครับ แล้วที่ดินตรงนั้นน่ะจะเป็นของใครก็ไม่รู้เนาะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนีทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลาเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะ ก็ถ้าใครมีญาตินะครับที่เขากำลังหนีอยู่บอกว่าให้กลับไปเถอะนะครับบางทีนะครับเขาหนีออกมาเนี่ย ไม่ได้แบบว่าไม่ได้นานจนเกินไปอย่างเช่น7วัน2เดือน3เดือนนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเขาจะโดนอะไรบ้างนะครับถ้า7วันเนี่ยก็จะโดนทำโทษวินัยต่างๆนะครับอย่างเช่นอาจจะไปเข้าคุกของทหารนะครับ สักวัน2วันก็ออกมาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนอันนี้ก็ติดเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าหนีเลยนะครับน้องๆสู้ๆนะครับอย่าเอาเวลาไปแลกกับเวลานะครับบางคนเนี่ยเป็น6เดือน1ปีหรือ2ปีนะครับคุณจะไปแลกกับ10ปีเหรอครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จงสู้จงยึดมั่นนะครับไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย